ไปแม่เจ้าพาไปหาหืนหายาท่าให้ลูกเจ้าอย่าเช็ดได้เจ็บได้ห่ะ
มือ
อย่าเช็ดอย่าเช็ด
มือสีพามือก็อ้ายก็มือเลย
กะสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อสุหมงสุบอนเนาะโดยเฉพาะพบมาพ่อก็สาบุญมาบ้านเฮามานี่พี่น้องเลยสาบุญก็มาเยี่ยมยามทาง หมู่บ้านสายบุญหรือว่ามาเฮือนน้องทงพี่น้องเลยมื้อนี้ก็คือฝนสิตกหากมีแดดป้ามาบัดนี้ ใบไม้ปงเบิดพี่น้องเลยเดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องมา สิเข้าไปทักทายทางน้องทงสะก่อน มาแล้วพี่น้องเลยมาฮอดเฮือนน้องทงผู้ อ่ะนั่งอยู่รถพี่เตรียมตัวสิไปทางได้อันนี้
สบายดี
ยังสิไปใช้อันนี้
สิพาพ่อเฒ่าไปซื้อสายเบรกรถ สายเลี้ยวนะ
สายคันเลี้ยว
โดย
คันเลี้ยวบ่คือสายเบรก
สายคันเลี้ยว
สายคันเลี้ยวขาด
โดย
ไปซื้อใช้ตลาดรักเป็ดบ่
แต่จะไปหาซื้อแถวนี้แหละ
แถวห้านซ่อมเขาแล้วมีเบิด
ก็ ก็ไปเบิ่งก่อนยามมันบ่มีหั้นล่ะ
มีเบิดแล้วแถวตลาดรักปอกรักเป็ดนี่ ป้าเมื่อวานนี่ฝนแห้งบ่ทง
โดยก็แห้งอยู่
ทางคือสิไปยากเนาะแม่มากที่นี่นะป้าคันฝนตกคือสิออกบ่ได้เลยแล้วป่ะ
โดย
ฝนแห้งดิ
ไปยากอยู่
ฮะ
โดย
สิไปแล้วบ่พอเฒ่าอยู่พุ่นบ่
โดยเพิ่นก็อยู่เตาถ่านพุ่นล่ะ
เพิ่น อืมเป็นได้เตานะท่านนะทมแล้ว
ก็ถมก็ยังบ่แล้วคักเพราะว่ายังเหลือทั้งก้นมันขี้เหลือบ่พอ
โอ้น่ะเฮ็ดกองใหญ่หลาย
เอ้าก็
ขี้เลื่อยมันหน่อยก็เฮ็ดกองน้อยเอา
ก็อยากได้กองใหญ่แล้วมันยังนั่นน่ะ
กองใหญ่ก็ซั่นแหละขี้เลื่อยบ่พอเฮ็ดได้ได้บาดนี้
สิไปหาเอาอีก
ขุดขี้ดินได้ถมเอา
เอาขี้เลื่อยว่าสิไปเอาอีกรถไถหนึ่ง
เอาอยู่ไสนะ
ผู้หลักสิบสอง
โอ้พระเจ้าให้เอาอยู่บ่
ก็ให้เอาหั้นแหละ
อืมพอตู้ถ่ายอยู่พุ่นพอตู้อยู่บ่ได้กลับเมื่อบ้านบ่ปีนี้เฮ็ดท่า
โดย ยังเพิ่นยังบ่กลับ ยังบ่ทันกลับเมื่อ
โดยโดยอ่ะให้
เดี๋ยวไปก็ได้สบัด
อ่ะโดยให้ทางน้องทงไปกัน
โดยสบายดี
โดยพี่น้องให้เพิ่นสิพาพอตู้ไป ค่อยครับเด้อค่อยไปค่อยมา น้องทงไปแล้ว ทางน้องทงไปแล้วพี่น้องเลยเฮากะย่างเข้ามาทางเฮือนเพิ่น โอ้แม่เพิ่นมาเล่นเฮือนลูกชายพี่น้องเอ้ย อืม ทางน้องแม่น้องทงพี่น้องเอ้ย ลุกลุกลุก
ปึ้งมึงนั่นแล้วสิกินมื้อใด
ลาน้อย
เขามึงนะเข้าโรงเรียน
อ่าสบายดีเด้อ
สบายดี
อ่าโอ้ทิ้งถ้วย เอ้าคืออุ้มเป็นหยังอันนี้
เจ็บตา
เจ็บตา เบิ่งเฮาละ
อืม
อันยามะม่วงถูกบ่จักบ่
ตื่นเมื่อเช้ามันแล้วมันเจ็บเลยได้ ช่วยน้าให้กันยังบ่เช้าอยู่
มัน
มื่นตาก็บ่ได้
เจ้าอันเอาอันนั้น หญ้าอันนั้นเด้เขาเอิ้นหญ้างัวเลียเจ้าเห็นบ่ใบนี้น้อยอย่าคือผักเวนน่ะ น้ำคันเทนาเดี๋ยวมันสิโป่งอยู่ฝนตกเลย เจ็บเช้านี้บ่ วานนี้บ่ได้เจ็บบ่
บ่เมื่อวานนี่ก็ลิ้นมืดมือตื่น
อื
ตอนมันตื่นมาเช้าเนี่ยนะมันก็มันหายมันสีตาแล้วก็เชฟ
ม ยางมะม่วงบ่ได้ถือบ่
บ่เชฟตามาเลยแล้วก็
โอ้
มื่นก็บ่ได้
เบิ่งล่ะแม่บุญเบิ่งดูลูก
นี่ นะ
เอาเลยอย่าคือมันยังเข้าเป็นเบื้องเดียวบ่เอาน่ะ
อืม
อ้าว เจ้าบ่พานไปหาหมอบ่ เจ้าเอาอันนั่นใส่คือข่อยเว้าน่ะเจ้าก็ไปซื้อยามาทาให้
เมื่อ ชื่ออันยามายดตาให้เนาะ
มันมัน
ชื่อยา
คือมันแดงอยู่นอกพี่ใด เอามา
มันสีมันก็แดงอยู่เนาะทั้งน้อยตามันก็แดงคือกันได้
เบิ่งหมด อืม
มันมื่นบ่ได้
เบิ่งหาทิ้งเลยอุ้ยฮะทีล่ะเจ็บเบื้องเดียวแล้ววะอันนี้
นะฮะ เออ
ตาย
มังลาบัง ว่าว่าแม่สิ
ไปแม่เจ้าพาไปหาหืนหายาท่าให้ลูกเจ้าอย่าเช็ดได้เจ็บได้ฮะ
เมื่อ
อย่าเช็ดอย่าเช็ด
เมื่อสีพาเมื่อก็อ้ายก็เมื่อเลย เดี๋ยวอุ้มแข่งแดดเมื่อได้ มาละ
เอาคือบ่เมื่อพร้อมน้องทงสากี้นี่ บ่ได้เจ้าจำลายเห็นบ่นี่จักว่ามื้อนบายมักพริกบ่จักอันนี้ เป็น
เมื่อเช้าเมื่อคืนเนี่ยมันไม่ได้กินทอดข้าว
เมื่อคืนนี้บ่ได้เป็นหยัง
บ่คืนนี้ก็
ตื่นมาแล้วเจ็บอย่างเดียว
อืม
โอ้เฮ็ดอีใดเนาะอันนี้ เจ้ามาเช้านี่บ่ มาหยังอะนะมาลิ้น
แม่ แม่
อืมมาลิ้นน้ำลูก น้องน้องทงก็ไปพาพ่อเฒ่าไปซื้อใส่น้องผู้วงเลยค่ะ
อยู่ใน
โอ้เฮ็ดอีใดเด้บัดนี้
นั่นปัด เมียงเมาเปียงเป็นนั่นบอก
ต้องอัน
พี่เมียงเมา
เจ้าต้องไปห้านขายยาเด้น้องทง
ว่าอัน
ไปห้านขายยาเขา พอได้อัน ซื้อยาทา เดี๋ยวสิไปเอาขนมมาให้ก่อน กินว่าขนมละน้อย หืม
มีแต่
เออ ปัดออกปีกแมงมองแมงเมานะสิเอาขนมให้กิน โอ้ โหปีกแมงเมา อยู่เฮือนกับไผสิอยู่สิซื้อปัดกวดแล้วให้มันเป็น อืม จั่งซั่นแหละอ่ะอยู่บ่น้ำฮะ <laughs>
เมื่อวานนะคะไปชมทานช่วยอาอยู่
โอ้ทิ้งถ้วยได้สิลูก
ในเตาทาน
ฮะ เป็นได้ไรบ้างล่ะ กินบ่ขนมนี่ อ้าว กินปั่นกันเด้อเอาทุกันลูก โดยเอาแบ่งน้องกินน้ำเด้อเนาะ
โอ้ย
อืมอีหล่ะ มันยังได้เข่าตามันด้วยว่าขี้เหงื่อบ่เนาะไปปั่นกันกินลูก กินน้ำกันเด้อ นมให้น้องกินปั่นกันกินนะน้องให้ น้องน้องไปทางบ่ ทิทิ้งถ้อยนี่มีชื่อหยังเนาะชื่อจริงนี่
พิมพ์จันทร์
ทิ้งถ้อยชื่อจริงเจ้าพิมพ์จันทร์บ่ลูก
แม่
โอ้น้องพิมพ์จันทร์พี่น้องบางอัน
พิมพ์จันทร์วันดีอันนี้กะ
โอ้อันนี้น้องวันดีเจ็บตาพี่น้องเอ้ย เออไปแกะให้น้องกินเนี่ย
อะไร นี่ว่ามาเจ้านายยังมือเจ้านายยังมือ
แดดอ่อนแดดมันบดก่อนจากเมื่อจะในฝนตกห้ำ เจ็บตาซ้ำซื้อยาหยอดตาเอา บ่ได้ไปหาเฮ็ดหาหอนบ่
บอก
ออกได้ได้ทั้งบ้านข่อยออกแล้วเฮ็ด เฮ็ดบดได้
จนมันมีต่อมันก็ออก
อืม
แค่นี้มันยังมีต่อมันด่ะ
ทรงสิมีแท้ดินดงแถวเฮือนเจ้านะ แม่งขนุนเด้บ่ได้ขุดบ่
ยังไม่ทันได้ไปหายังนะ
อ๋อแม่งขนุนข่อยเห็นเขาขุด ฝนตกว่าสิเข้าหาขุด โอ้
นะ
ทางน้องเพิ่นก็ให้พี่น้องเอ้ยทางน้องทงก็ไปซื้ออัน นั่นก่อนอะ บ่รบกวนน้องเพิ่นน้องเพิ่นเจ็บตาเบิ่งเลาะเบิ่งหมักพริกหมักพายก่อน โอ้หมักม่วงสามฤดูเด้นี่
มาให้ได้มาให้ได้นมนะ
นี่ ต้นหมักเพชรน้องทงพี่น้อง
เนี่ยสีลายเนี่ยสี
ต้นหมักหุ่ง
เจ้าในมือนี่เจ้าในมือนี่
อืม โอ้ต้นหมักม่วง เดี๋ยวสิเข้าไปหาทางน้องผู้วงก่อนมื้อนี้วันอาทิตย์พี่น้องเอ้ย โอ
เจ็บตา
้ มื้อนี้วันอาทิตย์ มื้อนี้วันอาทิตย์น้องผู้วงอยู่เฮือนเดี๋ยวสิไปหาทางน้องผู้วงก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย
มึนบ่ได้ แล้วมันแซ่บมันมึน
อ้าเฮ้ยพี่น้องเอ้ยทางแม่น้องทงเมื่อแล้วผมออกมาบ่ทันเพิ่น ออกเมื่อก่อนเลย เอาก็สิมาเยื้องเบิ่งต้นไม้ต้นโตเพิ่น โอ้ งามได้ต้นเนี้ย งามทง อืมนี่ ต้นนี้คือเหียนแท้มีบ่งกินบ่ อืม โอ้บ่แม่นไก่ตอดบ่คือเหียนแท้ เนาะ <coughs> โอ้ฝนตกใส่แล้วมันนี่ต้นอันนี้เพิ่นกะ ซื่นวัด นี่เฮือนเพิ่นสะอาดสะอ้านเฮือนน้องทงก็ได้พี่น้องเลย อืมนี่ ดู กำลังถอนยอดขึ้นฝนตก ทางน้องทงกะพาพ่อเฒ่าไปซื้ออัน อันนั้นพี่น้องสายคันเร่ง โอ้ เอากะเข้ามาเยี่ยมยามนะโดนมาเทื่อนึงพี่น้องเนาะกับบ่ว่ากันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ต้นดอกไม้ดอกตอกเพิ่น ต้นมีต้นม่วง โอ้พี่น้อง อากาศก็ร้อนแดด <coughs> โอ้ทางน้องผู้วงเพิ่น สบายดีนะเด้อ โอ้บ่ได้ไปเฮ็ดเวียกบ่มื้อนี้
ผัก
อ๋อพักวันอาทิตย์เนาะมายังเฮ็ดหยังคือบ่ใส่เกิบมื้อนี้ทำความสะอาดบ้านบ่
แม่น
โอ้มื้อนี้วันหยุดเพิ่นพี่น้องเอ้ย <coughs> นะมันเล่นนำกัน
เป็นหวัดเพราะ
เป็นคือกันแม่บุญก็เป็นคือกันนี่แหบคออยู่ ช่วงนี้มีแต่คนเป็นหวัดเป็นไอ ทางน้องอัน หยัง น้องสาวเจ้านะก็เป็นตาแดง อยู่อยู่ใกล้กันเด้อยันว่าติดตาแดงน้ำน้องเด้ แต่บ่น้องเจ็บตา
เอ้าติดกันบ่
ติดได้คันว่าเป็นตาแดงหากแจ็คน้องเจ็บตาอีหยัง หามวนกกอันนั้นเด้อเซน้ำนี่บ่มีนะมันมักอยู่นำกระเทนา ยองยองแล้วก็ล่าง ทางน้องผู้วงเพิ่นก็เป็นไอ อืมเนาะ ฝนตกแห้งอยู่บ่วานนี่
แห้ง
แห้งวะ
แมงเม่าเต็มหมดเลย
ว้าคันว่าแมงเมามันมากกลางคืนนั่นบ่ต้องเปิดออกไฟทางในเฮือนให้เปิดแต่ดอกนอกให้มันอยู่นอกพี่เดี๋ยวมันสิลูมเข้าในเฮือน แมงเมามันมันมักตอม
มันเถื่อ มันเถื่ออันอยู่นอกนี่ก็ผิดคือกัน
เออปิดรถคันว่าโอ้ยคำเนี่ยเนาะมันบินมาตอมเลยปิดไฟรถอย่าให้มันเข้าไปในเฮือนน่ะมันปีกมันหล่นใส่ บ่ได้อีหละบ่ได้ไปหาเฮ็ดบ่
ยังบ่ได้ไป
เฮ็ดว่าเฮ็ดออกได้ฝนตก เฮ็ดบดเฮ็ดขาว ตามดงตามป่าคือว่าได้หากระพักมานี่เนาะ
โดย
หากระพักมานี่ก็เมื่อยเนาะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมามานี่ก็อาศัยว่าอยากพักผ่อน
แม่น พักก็พักพักก็พักมื้อเดียว
พักผ่อนก็บ่ได้พักเช้านี่มาทำมันล้างเฮือนล้างซ่านอีก ทางน้องกันผู้วงเพิ่นก็ได้ โอ้เนาะ อาทิตย์หนึ่งพักเทื่อหนึ่งยามยามฝนก็ไปเฮ็ดบ่
ไป
อืมไปเฮ็ดตลอดได้อเนาะ
โดย ออกมาหยัง
อ้าแมงนี่เกือบตอดนี่พี่น้องผู้ทางน้องผู้กินยาอยู่บ่นะเป็นไอนะ
อืม
กินเยอะ ได้หยังกินข้าวมัน
ยังบ่ได้กิน
ว่าสิพาไปกินเฟออยู่บัดห้านปิดซ้ำ กายมาหันอ้ายหัน
วันวันอาทิตย์นะเขาปิด
โอ้หันเจโลบ่แซ่บได้เฟอแล้วนะ
วันอาทิตย์แล้วเราปิดเราพักผ่อนแล้ววะ
เออปิดทุกทิศบ่
แม่น
พ่อจังว่าเอาแล้วว่าสิมากินเฟอแซ่บแล้วปิดห้านเสยบัดนี้ว่า อืมเนาะ
มันมือไปเฮ็ดเวียกบ่มีโอกาสได้กิน
บ่ได้กินบ่ได้ซื้อกินว่ะ
แม่น
อาแถวเฮ็ดเวียกบ่มีว่าเพิ่นขาย พวกขายเฟอแพง
มีแต่ว่าบ่แซ่บส่ำร้านลาว
มันบ่แซ่บ ห้านเราน่ะแซ่บใด บัดเลิกบัดเลิกการมาได้ซะบ่ได้แวะกินบ่
บางเทื่อก็แวะอยู่มื้อมื้อวานนี้อ้ายว่าสิพาแวะก็ฝนสิตกเราก็เลยอั่น
เถื่อมันเบิดเนาะ อืมปิดห้านแล้วฝนตก
ปิดร้าน
แม่นแล้วฝนตกแห้งซ้ำทางบ้านแม่บุญเมื่อวานนี่เมื่อบ่ทันตกห้ำอยู่ซิโน่หั่น <coughs> ตะกี้ว่ามื้อนี้ก็ว่าสิบ่ได้ออกมาแล้วปลูกก้าไว้อยู่หน้าค่ะ
มันฝนตกในทางอันนี้ก็เป็นอันนั้นเบิด
ไปบ่ได้เนาะเป็นดินแดงเนาะ
เฮาไปซื้อน้ำเมื่อวานนี้ย่านทะยันวะ
ย่างเอาเป็นหยัง
ฮะ
ย่างไปแล้วดีกว่าเดี๋ยวเบิ่งทางเด้
ย่างไปก็ นานฮอด
อืมเป็นตาย้านซ้ำ
ข่อยมากับลินเมื่อวานนี้ไปซื้อน้ำ
อื มเห็นบ่ คอยไปแล้วเฮ้ยฝนตกฝนริน
กับตะเลิดพุ่นตะเลิดพี่ก็คอย้ไป
โอ นะขนาดมากี้นี่ยังย่านล่ม มาเมื่อกี้นี่ป้าหนทางคักแท้ต้องออกไปก่อนฝนสิตกแล้วนี่ว่ะ บ่ได้มาพ้อกันแต่ดนเลยทางน้ำผู้วงก็ได้
แค่นี้ ฝนมันบ่ได้แห้งปานใดอากันยิบๆเมื่อวานนี้
อืมนั่นว่ะ โอ้
คันตอนนั้น
ป้าเมื่อวานนี่ซ้ำเทน้ำอยู่ทางบ้านพู้น คืออยากไปหาแต่หน่อไม้แล้วก็ฝนตกสิ หาหน่อไม้ยอดขาวๆผู้ทางน้องผู้วงก็ไอพี่น้องเอ้ย จักสิกินหยัง อ่ะ ฮักฮัก <laughs> เฮากันแล้วกันทางเมียบุญก็ไอคือกัน กินเบิดแล้วบ่ขนมนะ ไว้ให้เอื้อยกินเด้อหรือว่าเอื้อยผู้ใหญ่บ่อยากขนมบ่ <laughs> เวะมาเยี่ยมยามเพิ่นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ไปทาง ไปทางใดก็โง่ไม้แล้วบ่มาก็คือ
แม่เข่านั่น
ไม่ยังนะ
ข้าวยัง
เข่าแช่แช่ไว้ตู้เย็น
ข้าวยังนะ
เข้ามา
อ๋อมาแล้วบ่ได้หนึ่งเลยแช่ไว้ตู้เย็น
ยังบ่ได้นึ่ง
อืม
กินข้าวเจ้า
อืมข้าวเจ้า
เพราะว่าฝนตกอะห้ามบ่มีแบบ
ได้ผัดผักบงนี่ได้ผัดเป็นอยู่บ่ แซ่บอยู่ได้ ผัดผักบงกินกับข้าวเจ้า
หน่อยเดียวนะ
ฮะนั่นสาวเฮือนสาวสานี่งามงาม
หน่อยเดียว
เนี่ยมันก็ต้องถอนขึ้นอีกฮะ ต้นมะฮุ่งต้นมะพริกไปแล้วอันเอาขี้ดินถมนี่เด้อผู้วง มันจังบ่บวมเด้อบดฝนตกหลายมันบวมได้นางเอ้ยนี่ เราต้องเอาเสียมซื้อมาส่วนส่วนส่วนขี้ดินถมเหงามันเป็นมะฮุ่งบางอย่างน่ะอย่ามันล่ม ฝนตกหลายมันโคนได้ เอ้ยบ่ได้มาแต่ดนเลยพี่น้องเอ้ย มามันนี่ก็ ฮ้อนแดด ฮอดขวบเก้าก็ตกอีกฝนนะมันนี่ ตกแน่นอน เห็นบ่นี่ ครึมครึมมาอีกเลยนี่อากาศร้อนอบอ้าว ทางน้องเพิ่นก็เจ็บหูเจ็บตาพี่น้องเลย จั่งสั้นแม่ก็สิบ่รบกวนดนเด้อสิกลับก่อนบัดนี้ให้เจ้าเฮ็ดเวียกเจ้าซะ <laughs> โอ้มีแต่คนนั่นเป็นหวัดเป็นไอพี่อ้องเลยอ่ะกลับก่อนเด้อล่ะเด้อมื้อหน้าสิมาเล่นน้ำใหม่เด้อ
สบายดี โดย
ว่าสิอยากไปเยี่ยมเบิ่งกันทางที่ดอกที่ดินเพิ่นอยู่ของจักอยู่สิใดบุ ไว้มีโอกาสพาไปเบิ่งหน่อยเด้อ
โดย
โดยเฮ็ดหัวเฮ็ดแค่ล่ะบ่
ยังกำลังหาตัด
โอ้หาตัดแถวๆนั่นแหละเนาะ
ไม้ แม่น
เฮ็ดไว้เฮ็ดฝังรักไว้ก็บ่ได้เฮ็ดหัวกะ กลับก่อนเด้อน้องลิน อ่าพากันมาเฮาใส่กัน <laughs> อ่ะโดยสบายดีครับแล้วโดยโดยเนาะ เอาล่ะน้อยสบายดีเด้อ โดยพี่น้องเอ้ยผู้ยทางน้องผู้วงกับเฮาฮอกฮอกพี่มิตรพักกันไอพี่น้องเป็นหวัดเป็นไอ ทั้งสบุญกับไอมาเยี่ยมยามทั้งน้องผู้วงเพิ่น พี่น้องเอ้ยทั้งน้อง เพิ่นกับเจ็บตามีแต่คนบ่อยู่ดีน้องทงปีนี้มื้อนี้พี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้สบุญกะสิขอจบไว้สำนี้สะก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสบุญกะ มาเยี่ยมยามทางครอบครัวน้องทงก็มีแต่คนบ่สบาย มื้อนี้ก็สิขอจบไว้สำนี้สะก่อนฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้สบุญนี่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยถ้าว่าเฮาผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเฮาก็มาทางบ้านน้องทงมาเยี่ยมมายามเพิ่น ทางน้องทงกับพาพ่อเฒ่าไป ซื้อสายคันเร่งพี่น้องเอ้ยทางน้องๆเพิ่นก็มีแต่คนบ่สำบายทางน้องเละก็ไอน้องลิน ทางน้องน้อยเพิ่นกับ เจ็บตาหายอยู่พี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้สบุญขอขอบคุณขอบคุณไปยังพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณา สำหรับคลิปนี้สบุญลาไปแล้วพอกันในคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ไปแล้วสบายดี